สวัสดีนะคะทุกๆคน คืนนี้นะคะกลับมาพบกับมาดามอีกแล้วนะคะ ในช่วงของการ นั่งสมาธิกันนะคะ วันนี้ขออนุญาตมาเจอทุกๆท่านในตอนค่ำคืนนี้นะคะ คืนของการลอยกระทง แล้วก็คืนของการวันฮาโลวีนด้วยนะคะ คุณพี่เรนูสวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆท่าน เข้ามาแล้วทักทายกันนะคะ <laughs> เข้ามาแล้วช่วยทักทายมาดามด้วยมาดามจะได้โอ้ยมาแล้วรู้แล้ววันนี้ขออนุญาตทุกๆท่านให้เจอกันเป็นเสียงนะคะ เพราะว่ายังไม่เรียบร้อย <laughs> ยังไม่เรียบร้อยแล้วก็ ค่ะ ก็ยังไม่เรียบร้อยนะคะย้ายบ้านเรียบร้อย ก็ไม่ได้ย้ายเนาะบ้านก็ยังอยู่ที่เดิม เพียงแต่ว่าย้ายกลับมาอยู่ที่กรุงเทพเป็นส่วนใหญ่อะไรประมาณนี้นะคะ สวัสดีนะคะ คุณพี่ระดา สวัสดีค่ะ คุณพี่อัญชัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณน้องดงดอกเหมยนะคะ วันนี้พร้อมกันหรือยังสำหรับที่จะ มานั่งสมาธิกับมาดามเพื่อขอพรแล้วก็ขอขมาพระแม่คงคาในค่ำคืนนี้นะคะ เล่าให้ฟังหน่อยว่าวันนี้ไปทำอะไรมาบ้าง วันนี้ล่ะคะถามว่ามาดามย่างก้าวออกจากบ้านไหม <laughs> ไม่เลยค่ะ <laughs> วันนี้กรุงเทพก็ ทั้งแดดออกทั้งฝนตกนะคะ ก็ เอาผ้าเข้าเอาผ้าออกอะค่ะ มีหน้าที่อยู่แค่นั้นสำหรับทุกๆท่านเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวขอเมาท์มอยสักอีก 2-3 นาทีเนาะเดี๋ยวเราก็จะเริ่มกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาให้กับทุกๆท่านนะคะ วันนี้ ที่เราจะมานั่งสมาธิร่วมกันวันนี้นะคะ วันนี้พิเศษหลายอย่าง เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงด้วย แล้วก็ เขาเชื่อนะคะว่าในวันพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยไม่ว่าจะวันไหน จะเป็นวันที่มิติ ของแต่ละภพอะค่ะเขาจะเปิดหากันได้ถึงกันหมด ก็ สวรรค์ก็เปิด นรกก็เปิด โลกมนุษย์ก็เปิด แถมวันนี้ยังเป็นวันฮาโลวีนอีกต่างหากนะคะ ก็อยากจะให้ทุกๆคน ถ้าเกิดว่ามีโอกาส ได้ สวดมนต์ไหว้พระก็แผ่เมตตาไปนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่ศาสนาพุทธหรือว่าศาสนาไหนก็แล้วแต่ก็วันนี้ก็ แผ่เมตตาส่งความรักไปให้กับผู้คนทั่วโลก แล้วก็ส่งความรักความเมตตาไปให้สรรพสัตว์ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะ พี่นกสวัสดีนะคะ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่นกเลย ซึ่งมากระตุ้นมาดามว่ามาดามแกหายไปนานแล้วนะ ช่วยออกมา นั่งสมาธิกันด้วย <laughs> ในวันนี้วันดีๆ ซึ่งเป็นวันลอยกระทงของเรานะคะ ถ้าภาคกลางก็จะบอกว่าลอยกระทง ถ้าเป็นภาคเหนือก็ลอยยี่เป็ง ยี่เป็งคืออะไรเป็นวัน ทำบุญ เดือนยี่นะคะ ได้ยินเสียง โอเค เราปิดอันนี้ไปนะคะแวบๆก็เดี๋ยวจะ เข้าสู่กระบวนการ ถือว่า มาดามขออนุญาตบอกทุกๆคนเลยนะคะว่าถ้า ฟังแล้วไม่แฮปปี้อ่ะ อย่าว่าอย่าอะไรมาดามเลย แค่คิดว่าอ๋อมาดามพา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมาดามพาสงบจิตสงบใจก็แล้วกันเนาะ จะได้ไม่มีอะไรต่อกัน อย่าคิดว่าโอ๊ยมาดามมันทำอะไรขำๆอะไรอย่างเงี้ย แค่คิดว่าสงบจิตสงบใจก็พอเนาะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ถามว่าพระจันทร์เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของอะไร พระจันทร์ก็เป็นสัญลักษณ์ของความ นุ่มนวล ความเมตตาปราณี ความ เป็นหยินหยางกับพระอาทิตย์เนาะ ถ้าเกิดว่าพระอาทิตย์เป็นพลังของผู้ชาย พระจันทร์ก็เป็นพลังของผู้หญิง เป็นความมีเสน่ห์ อะไรแบบนั้นนะคะ แล้วก็เป็นเพศแม่ เราสามารถที่จะ ขอพรจากพระจันทร์ได้ หรือว่า คือเขาบอกว่าอาบน้ำท่ามกลางแสงจันทร์อะไรประมาณนี้ บางทีเราอาจจะไม่สะดวกเนาะ ก็เวลาที่เราอาบน้ำ วันนี้มาดามก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะมาไลฟ์กับทุกๆคนนะคะ ก็ อาบน้ำไปแล้วก็คิดว่า ฉันอะอาบน้ำท่ามกลางแสงจันทร์ เห็นพระจันทร์ส่องอยู่เหนือหัวฉันเลย แล้วก็รับพลังความมั่งคั่ง ความนุ่มนวลอ่อนหวาน ความมีเสน่ห์ของพระจันทร์ให้ โน้มเข้ามาหาตัวเราเลยค่ะ ไม่ต้องแบบว่า เฮ้ยมาดาม ฉันอยู่ตึก ฉันอยู่บ้านจะแบบไปอาบน้ำกลางแสงจันทร์ พี่ก็เขินๆนะคะ อันนี้มาดามได้ยินเสียงมาว่าจากคุณพี่ระดา <laughs> จะจริงหรือเปล่าไม่รู้มาดามก็พูดคำๆไปอย่างนั้นนะ คิดอะไรมากหนูก็ เขาเรียกว่าอะไรหนูก็เดาๆขำๆอันนี้สร้าง คือแบบว่าพูดเล่นเฉยๆนะคะว่าแบบโฮ้ยเธอจะให้ฉันไปอาบน้ำท่ามกลางแสงจันทร์ก็อายคนไหมอะไรอย่างเงี้ย เราก็คิดเอาค่ะ คิดเอาพูดเอาว่าเนี่ยฉันกำลังให้เห็นว่าตัวเองเอาคิดพร้อมกันนะคะ คือสมมุติว่ายังไม่ได้อาบน้ำก็แล้วแต่หรือว่าอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็บอกอุ๊ยตายแล้วมาดามบอกลืมว่าฉันต้อง อาบน้ำท่ามกลางแสงจันทร์เอางี้เข้าเรื่องเลยแล้วกันเราก็คิดจินตนาการนะคะ ว่า เรากำลัง ถอดเสื้อผ้าอยู่ แล้วก็ ไม่ต้องถอดก็ได้เอาใหม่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 ค่ะ เดี๋ยวจะโป๊เกินไป <laughs> เอาใหม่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 นะคะ ว่า เรากำลังเดินอยู่ ในที่ที่สงบแห่งหนึ่งมีแม่น้ำไหลเอื่อยๆลมพัดมาเย็นๆแล้วก็โอ้โหคืนนี้พระจันทร์ส่องแสงสว่างมากๆแล้วก็สะท้อนไปที่ผิวน้ำ ผิวน้ำก็เป็นประกายระยิบระยับ เรารู้สึกว่าเฮ้ย เดี๋ยวลอง เอาเท้าลงไปจุ่มน้ำดูซิว่าเป็นยังไงอุ๊ยน้ำก็ไม่ได้เย็นมากแล้วก็ไม่ได้ร้อนมากคือกำลังดีสามารถที่จะลงเข้าไปเล่นได้อุ๊ย เท้าที่ก้าวย่างเข้าไปก็สัมผัสกับพื้นข้างล่างพื้นข้างล่างก็รู้สึกว่าเป็นทราย หยุ่นๆคือสามารถที่จะรองรับน้ำหนักของเราได้ เป็นแม่น้ำสายใหญ่ที่ไหลลงมาเอื่อยๆอาจจะเป็นทะเลก็ได้นะคะ ทะเลดีกว่าจะได้มีคลื่นซัดมาเบาๆ ข้างหน้า มีภูเขาด้วยมีต้นไม้ที่สวยงามมีพระจันทร์ มี พระจันทร์ที่สะท้อนลงในแม่น้ำนะคะ เราก็ค่อยๆก้าวลงไปก้าวลงไปไม่ต้องกลัวนะคะน้ำไม่ลึกลึกแค่ระดับอกของเราเราสามารถที่จะไปดำผุดดำว่ายได้ถึงแม้ว่าเราจะ ว่ายน้ำไม่ได้ก็เถอะแต่ที่เนี่ยเราว่ายน้ำได้ เรามีความสุขมากเลยในการว่ายน้ำที่นี่แล้วก็พร้อมที่จะขอพรกับพระจันทร์ เห็นความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ จากแสงที่พระจันทร์ส่งมาให้ แล้วก็คิดไปเลยค่ะว่าฉันอาบแสงจันทร์คืนนี้ฉันจะมีเสน่ห์ต่อผู้คนใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครเมตตา ไม่ว่าจะเป็นกับผู้คนหรือว่าจะเป็นภูตผีปีศาจหรือว่าจะเป็นเทวดา ก็จะดลบันดาลให้ฉันได้รับความโชคดีอยู่เสมอขอขอบคุณพระจันทร์ที่ส่งแสงสว่าง คู่กันกับ พระอาทิตย์ ให้ความ รู้สึกสงบร่มเย็นทุกๆครั้งที่ได้เห็นพระจันทร์ และก็ หลังจากนั้นนะคะเราก็เดินขึ้นมา จากแม่น้ำ สายนั้นหรือว่าจากทะเลอันนั้นที่เราลงเข้าไปนะคะ แล้วเราก็ ขึ้นมาพร้อมกับเป็นชุดใหม่เป็นชุดที่สวยงามมาก อาจจะเป็นชุดไทย ที่เปล่งประกายระยิบระยับเหมือนที่เราเห็นใน ภาพวาดของเทวดาค่ะว่าเทวดาเขาจะแต่งตัวแบบไหนแล้วก็ใส่ชุดไทยแบบนั้นเลย แล้วก็ชุดไทยนั้นก็เป็นเพชรประกายระยิบระยับหรือว่าจะเป็นทองก็ได้ พอเรา เดินขึ้นมาจากน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่งองค์ทรงเครื่องเรียบร้อยแล้ว เราก็ได้กลิ่นหอมๆ จากบริเวณทั่วๆไปนั้นนะคะ แล้วทันใดนั้นเอง ในมือของเราก็มีกระทง ซึ่งเป็นกระทงเพชร ไม่ใช่กระทงธรรมดานะคะวันนี้ก็เป็นกระทงเพชร เบื้องหน้าของเรานะคะก็เป็นแม่น้ำ ยังไม่พอนะคะก็มีเจดีย์ใหญ่กลางน้ำขึ้นมานะคะ เราก็ ขอพรได้เลยเนาะ แล้วก็ก่อนอื่นเลยเราต้องขอขมาต่อพระแม่คงคาที่บางทีลูกอาจจะทำอะไรสกปรกรกเลอะเทอะลงไปที่พระแม่แต่พระแม่ก็ยังให้ชีวิตให้น้ำ ร่างกายของเราประกอบด้วยน้ำ3ส่วนเลยนะคะดังนั้นเราต้องขอบคุณพระแม่คงคาแล้วก็ขอบคุณน้ำที่อยู่ในตัวของเราด้วย ขอขอบคุณแล้วก็ขออโหสิกรรมจากพระแม่คงคาหลังจากนั้นขอพรนะคะ ขอพรอะไรก็ได้ที่คุณแฮปปี้มีความสุขกับการขอพรอันนั้นไม่ต้องบอกมาดาม <laughs> ต่างคนต่างขอนะคะ ให้คิดเลยว่าจมูกของเราได้กลิ่นหอมอ่อนๆโชยมา ร่างกายของเราได้ลมพัดเย็นที่ส่งมาจากแม่น้ำ อาจจะได้ยินเสียงคลื่นด้วย นะคะ ค่อยๆจุดธูปจุดเทียน แล้วก็อธิษฐานขอพร เดี๋ยวเราจะอธิษฐานกันนะคะ ต่างคนต่างขอเนาะ เมื่อขอพรเสร็จแล้วนะคะ เราก็ ลอยกระทงของเราไปค่ะ ในสายน้ำนั้นให้รู้สึกเลยค่ะว่า เราลอยกระทงร่วมกันอยู่ทั้ง 900 ล้านคนตรงนี้นะคะ เห็นแสงไฟระยิบระยับ กลิ่นธูปกลิ่นเทียนลอยเข้ามาเตะจมูกเลยนะคะ บางคนก็รู้สึกปิตินะคะ ก็อาจจะ แบบเหมือนจะร้องไห้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เป็นเรื่องธรรมดา การนั่งสมาธิร่วมกันเยอะๆแบบนี้มันก็ทำให้พลังแรงมากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นนะคะ เรารู้สึกว่าอุ๊ยอยากจะนั่งแล้วล่ะ หันไปเห็นข้างหลังก็เหมือนกับว่ามีโขดหินสามารถที่จะ นั่งได้สบายๆ เดี๋ยวเราไปนั่งตรงนั้นกันนะคะ นั่งเพื่อที่จะ นั่งสมาธิกันสัก 2-3 นาทีร่วมกันนะคะ พอนั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วตรงนั้น เรารู้สึกเลยค่ะว่า เราเห็นพระจันทร์เต็มดวงส่องแสงเปล่งประกายระยิบระยับ สะท้อนกับพื้นน้ำแล้วก็สะท้อนกับแสงเทียนที่เราลอยกระทงออกไปเมื่อตะกี้นี้ เป็นแสงระยิบระยับเหมือนเพชร เปล่งประกายสักพักหนึ่ง เราก็ ตรงหน้าเรานะคะ จะมีเป็นเจดีย์กลางน้ำขึ้นมาอยู่ตรงนั้นนะคะ ตรงหน้าเรา เจดีย์กลางน้ำนั้นน่ะ ก็เปล่งประกายสีทองระยิบระยับเลยนะคะ ใครเห็นเป็นเพชรได้ยิ่งดีค่ะ ค่อยๆค่อยๆบรรจงกราบลงไปนะคะ ที่พระเจดีย์อันนั้น หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะแผ่เมตตา ก่อนอื่นเลยแผ่เมตตาให้กับตัวเอง นึกเห็นหน้าตัวเองในเวลาที่ยิ้มแย้มแจ่มใสมากที่สุด แล้วก็มีความสุขมากที่สุดค่ะ เห็นแสงสว่างส่งมาเหมือนสปอตไลท์ เปล่งประกายระยิบระยับเลยนะคะ มาที่ตัวของเรา มาที่ พ่อแม่ของเรา มาที่ สามีของเรา มาที่ภรรยาของเรา มาที่ลูกๆของเรานะคะ แล้วก็น้อมกระแสของพระจันทร์ แล้วก็น้อมกระแสของ พระเจดีย์ที่เราเห็นนะคะ ให้กระจายไปทั่วบริเวณ ให้มาถึงที่บ้านของเรา เห็นแสงสว่างเป็นแบบ ประกายระยิบระยับเลยนะคะ มาที่บ้านของเรา ที่ทำงานของเรา บ้านของเรา ไม่ว่าบ้านในกรุงเทพหรือว่าบ้านที่ต่างจังหวัดนะคะ เห็นญาติพี่น้องของเราทุกๆคนยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุข สนุกสนานหัวเราะรื่นเริงกันนะคะ แล้วก็ ส่งไปหาผู้คน ที่เป็นลูกค้าของเรา ที่เป็นเพื่อนของเรา ที่เป็นผู้คนที่เรารู้จักและไม่รู้จัก ส่งประกายความรักอันนั้นนะคะ ไปให้ทุกๆคน ไปให้ประเทศชาติ ขอบุญบารมีที่ลูกนั่งสมาธิในวันนี้ ขอ บุญกุศลอันนี้ ส่งไปที่ ประเทศของลูก ขอให้เกิดความ เจริญรุ่งเรือง ขอให้เกิดความปรองดองกันเกิดขึ้น ขอให้มีความสุขกันทั่วหน้า ขอให้โรคภัยไข้เจ็บที่มีอยู่ณตอนนี้ทั่วโลก ขอให้บลายหายไป ขึ้นในพริบตานะคะ คิดอธิษฐานอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็แผ่บุญกุศลที่เราทำที่เรามีมาในชีวิตนะคะ แผ่ออกไป บางทีบางคนอาจจะเห็นเป็นดวงแก้วส่องสว่างนะคะ ทำแบบนั้นก็ได้นะคะ แล้วก็เปล่งประกายระยิบระยับออกไป หลังจากนั้นนะคะก็ค่อยๆหายใจเข้า ช้าๆ แล้วก็ค่อยๆหายใจออกนะคะ สัก 2-3 รอบ แล้วค่อยๆมารู้สึกตัวของตัวเอง ขยับแข้งขยับขานะคะ ขยับนิ้วมือ ลองดูนะคะ แล้วก็ค่อยๆลืมตานะคะสำหรับคนที่ลืมตา คนที่ไม่ลืมตาก็คนที่ไม่หลับตาก็ไม่เป็นไรนะคะ ค่อยๆมารู้สึกตัวของตัวเองค่ะ มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อยค่ะว่าใครเป็นยังไงบ้าง บางคนอาจจะเห็นพญานาคพ่นน้ำอยู่ก็ได้นะคะ คุณพี่เศรษฐีธนพร อุ้ยเชฟรอในเรือเด้อจ้า โอ้ยสุดยอดเลยนะคะ น้องปลายฟ้าสวัสดีนะคะ คุณพี่เคยสวัสดีนะคะ ส่งจิตมาหาพี่อะดิ <laughs> ใช่ค่ะคุณพี่ เมื่อกี้ฟังไปขึ้นเรือกับเชฟมา อุ้ยเลิศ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 เดี๋ยวจะต้องตามไปดูเชฟค่ะ เพราะว่าอยากจะไปขึ้นร่องเรือยอชท่องทะเลหรือท่องแม่น้ำแม่น้ำหรือทะเลคะสำคัญมากๆในการทำคืนนี้มาดามอุ๋ยมาเร็วๆโอ้พี่อุ๋ยพี่อุ๋ยพี่อุ๋ยมาเร็วโอ้พี่อุ๋ยก็วันนี้เราก็ได้ลอยกระทงในขอขมาพระแม่คงคาร่วมกันนะคะ น้องดงหลอกเหมยบอกว่าขอบคุณเช่นกันนะคะ น้องปลายฟ้าสวัสดีจ้า น้องปลายฟ้าขยันขยันท่องบทสวดมนต์แล้วจะเกิด ปาฏิหาริย์นะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังด้วยนะว่าเป็นยังไงบ้าง วันนี้น้องมาลอยกระทง เดี๋ยวกลับไป ตามหลังตามหลังได้นะคะ เชฟขอพรจากสถานที่จริงเลยจ้า อยู่ในแม่น้ำเลิศเลิศเลิศ น้องอาปังบอกว่าชอบจังเลย พี่นกได้กลิ่นหอม อุ้ยสาธุสาธุนะคะพี่นก คือ ถามว่ามาดามได้กลิ่นหอมไหม ฉันยังไม่ได้กลิ่นหอมหรอกเธอ แต่ฉันรู้สึกว่า น่าจะมีกลิ่นหอมอะตรงแถวนั้นจะเป็นบริเวณที่แบบ มีทั้งต้นไม้ที่แบบ กลิ่นหอมอะรู้สึกอย่างนั้นนะคะ ใครเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ มีใครปิติไหมหรือว่าอะไรยังไง คืนนี้นะคะเขาบอกว่าอย่าถ้า ที่มาดามเรียนรู้มาเนาะสมัยก่อนชอบอ่านพงศาวดารเกี่ยวกับคนจีนนะคะเขาก็บอกว่าวันนี้ถ้ามีฮ่องเต้อยู่เนี่ย เขาก็จะให้ร่วมห้องกับ ฮองเฮา เพราะว่าจะเป็นวันที่ คู่รักอะค่ะดึงดูดกันมากที่สุดแล้วก็ถ้าใครอยากจะมีลูกมีหลานก็จะต้องช่วงเวลานี้ <laughs> ช่วงเวลานี้ในการเข้าร่วมห้องนะคะ แล้วก็อะไรอะถ้าเป็นคนไทย ก็จะ คืนนี้ก็จะเป็นคืนวันพระด้วยใช่ไหมคะ ก็จะอาจจะถือศีลแปด ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันในบ้าน คืนนี้ก็จะเป็นวันที่ขอพรจากพระจันทร์รับทรัพย์รับโชคกันไปอะไรประมาณนี้นะคะ ขนลุกมีความสุขค่ะโอ้ยขนลุกและได้ตกใจหมดเลยแต่มีความสุขอ้าว <laughs> ตกใจเรื่องอะไรคะพี่น้อง <laughs> เล่าให้ฟังด้วยนะคะ สำหรับใครที่ได้ไปลอยกระทงจริงๆก็สาธุสาธุนะคะหรือว่าไม่ได้ไปก็คิดเห็นเอาแบบนี้ค่ะว่าเราได้ไปลอยกระทงในสถานที่สวยงามศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนก็ได้บนโลกนี้ที่คุณอยากจะไปเนาะ พี่เห็นเป็นแสงสีเขียวๆแสงเขียวๆก็ดีเหมือนกันนะคะ แสงสีเขียวๆก็เป็นความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เหมือนที่อาจารย์วันชัยเคยสอนให้เรา จุดเทียนสีเขียวเนาะความสีเขียวก็เป็นความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์แบบนั้นก็ได้นะคะ มีใครเห็นเป็นแบบไหนอีกบ้างคะ จะอัศจรรย์แค่ไหนก็ได้ค่ะเพราะว่ามันอยู่ในจิตเรา <laughs> มันอยู่ที่กับว่าเราจะจินตนาการอะไรไปยังไงโอ้ตอนขอพรได้แสงสีเขียวโอ้สาธุสาธุไม่ต้องบอกนะพี่ใครอธิษฐานว่ายังไงไม่ต้องบอกนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะไม่เป็นจริงแต่ว่าก็ขอให้ทุกๆคนนะคะร่ำรวยมีความสุขแล้วก็พรุ่งนี้ถูกหวยกันทุกคน <laughs> ถ้าไม่ซื้อ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็ได้ ถ้าไม่ซื้อก็ขอให้ได้รับ ความเมตตาคือบางทีอ่ะเราอย่าไปคิดว่าเฮ้ยฉันสวดมนต์ไหว้พระมาตั้งหลายปีฉันไม่เห็นจะได้อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย คือบางทีอ่ะเราอาจจะซื้อหวยไม่ถูกแต่ว่า สุขภาพเราอ่ะแข็งแรงพ่อแม่พี่น้องเราอยู่ครบไม่มีอุบัติเหตุ แล้วก็การทำมาค้าขายอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ผลเจริญรุ่งเรืองมันอาจจะได้มาเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะบางทีมันไม่ใช่ว่าจะได้เป็นตัวเงินอย่างเดียวเนาะยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาลอยกระทงร่วมกันแล้วก็ขอขมาพระแม่คงคาร่วมกันนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะเจอกันใหม่พรุ่งนี้อาจจะเป็นเวลาเดิมแต่ว่าก็ขออนุญาตเป็นคลิปเสียงอย่างนี้ก่อนนะคะช่วงนี้มาดามยังเคลียร์ไม่ลงตัว <laughs> ขออนุญาตทุกๆท่านนะคะยังไงก็เจอกันนะคะกราบขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ